กินไก่
ไก่ไก่ ไก่ก็มีข้าวอ่ะไก่จะไม่กินนะ
ถึงว่าออกกันมากว่าจะออกมา
จะกินไหม กิน อิ่มทีหลังคนอื่นด้วย หันไปเอ้าเต่าพี่ประชา
เอ๊ะมันก่อนได้
เอ้านิ่ง เอ้าเบนนิ่งน้ำนิ่ง
เอาแบบแบบประกบ
เอ็มนิ่ง เอ้า
กวนส่งได้ใช่ไหม
ไม่มี
อะไรวะทำไมเรา
กินคนเดียว
เรายังกินอยู่เลยตอนนี้เลยไม่มีน้องว่าง
คู่คู่
ก็เงาะลูกต่อไปสิบห้าบาทนะ
ได้ค่ะยี่สิบได้ร้อยยังได้เลย
เออแล้วไม่ถ่ายคู่กับเนสเลยอ่ะ
ยัง
ถ่ายเลยดิ
ไม่บอกพี่ใช่ไหม
ตัวเล็กตัวนี้ป้าหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เอาตัวเล็กตัวนี้ป้าหน่อยลูก
เนทตั้มเลย
ออกไปก่อนบ้าน
บอกมานะ เดี๋ยวจะเอาตังค์มาเตรียมไว้
เอาเลยค่ะหมอตั้มเลขห้าเลย
ได้
ถามก่อนว่าตั้งหมายส่งบ้านหรือยัง
ขอบคุณค่ะเอาอะไร
มีไม่มีลูก
ค่ะ
หึ
กล้องสองอ่ะกล้องสอง
ไปไปเลย
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
บอกพอแล้วค่ะเมมเต็ม
ไดได้ได้ครับวิ่งผ่านก็ได้
ตัวเท่ากันเลยอะ ติดไงได้ได้ได้
เฮ้ยอะไรที่อ๋อต้นหูตกใจหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้เหงื่อ
กินไก่เลยเหรอ
เดี๋ยวจะไปแล้ว
ถ้างั้นหนู
หนู เดี๋ยวบอกบอก
เดี๋ยว อีกประมาณสัก เดี๋ยวหนูออกมาแล้วก็ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ไป เดี๋ยวป้าบอกพี่ให้
ก็อีกสักประมาณสักสิบห้าสิบห้านาที
เออเดี๋ยวถามดูถึงไหมถึงไหม
เปล่าหนูยังไม่ไปแต่ค่ะหมายถึงว่าหนูไปเก็บของก่อนแล้วจะได้
ได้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 เดี๋ยวบอก
ได้
สวยแล้ว
ไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงคนคนบอกสิบห้านาที
แน่นแล้ว ได้คิ้วอีก พอแล้วแน่นแล้วนะ เอาพี่พรสวัสดีค่ะ
โอ้
เอ้า
โหทั้งวัน
เอา
เขามาตั้งแต่เช้าแล้วน่ะโอ้ตาย
แล้ว เดี๋ยวตอนเย็นก็.